ดิษวัฒน์ครับ ดิดนะครับฝึกงานจบแล้วครับ งานนี้สนุก รักและก็ชอบ ประสบการณ์ตรงครับ ร้อยวันพันเหตุการณ์ ผู้สูงอายุ แต่ละคนมีบุคลิกมีอารมณ์แตกต่าง เราต้องจัดการอารมณ์ให้ได้ เราสนุกกับการทำงานนะ สนุกกับการดูแล การเอาใจใส่ การ take care และสิ่งที่เราได้กลับมาคือ ความรู้สึก และก็สิ่งดีๆที่ผู้สูงอายุมอบให้เรา จากครั้งแรกที่เราไปเนี่ย บางคนเนี่ยจะมีกำแพง กีดกันเราไว้ กีดกันเพราะเขาไม่สนิทกับเราเขาไม่คุ้นเคยกับเรา พอเราเข้าไปทำความสนิทคุ้นเคยกับเขาเนี่ย กลายเป็นว่าเขาชอบเราเขารักเรา เขามองเราเหมือนลูกเหมือนหลานนี่แหละเราก็มองเขาให้เหมือนญาติของเราไปเลยเพราะนั้นทำให้เรา มีความสุขการดูแลเขา ตอนแรกเนี่ย ผมคิดว่า งานดูแลผู้สูงอายุเนาะคงจะเป็นงานแบบ เหมือนหนักนะบางที แต่พอเราไปฝึกจริงๆเนี่ย งานพวกนี้ สำหรับผมอะผมว่ามันสนุก มีอะไรให้เรียนรู้มาก มีอะไรให้เรียนรู้แล้วก็เป็นความท้าทายอย่าง สำหรับคนที่จะเข้ามาจริงๆเนี่ย ผมว่าสิ่งแรกที่ ต้องพร้อมก็คือใจต้องพร้อมนะครับเพราะสิ่งที่เราต้องไปดูแลผู้สูงอายุเนี่ยไม่ใช่แค่ เราไปนั่งดูเฉยๆบางทีต้องไปดูแลสุขภาพสุขภาวะอนามัยของผู้สูงอายุตั้งแต่หัวจรดเท้าตั้งแต่กิน จนถึงการขับถ่ายการเปลี่ยนผ้าอ้อมการอาบน้ำทุกอย่างเราต้องเป็นผู้ดูแล เพราะนั้นใจต้องพร้อมกายพร้อมเราทำได้